ออกรากกันเยอะเลย สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีการกล้าเมล็ดอินทผลัมนะครับ ขั้นตอนแรกเมล็ดอินทผลัมเราผึ่งแดดจนแห้งนะครับ ให้แห้งเลยผึ่งให้แห้ง ผึ่งให้แห้งเสร็จเราก็จะนำมาใส่กล่อง แล้วตัวนี้ของผมจะมีการใส่ตัวยาเร่งรากแล้วก็เป็นธาตุอาหารในการแช่ด้วยนะครับ หลังจากเราผึ่งเสร็จแล้วเราก็ทำการเอามาใส่น้ำนะครับ เอาแม่เปิดน้ำไหมเนี่ยแม่ปั๊บโอเคพอนี่นะครับ จากนั้นเราก็จะทำการแช่เมล็ดพันธุ์ของอินทผลัมไว้3 วัน 3 คืนครับ ปิดให้สนิทนะครับ ปิดให้สนิทนะครับ ปิดฝาให้สนิท หาตัวกล่องที่มีฝาที่ปิดได้สนิทนะครับ โอเค เราจะมาให้ดูทุกวัน คือต้องเปลี่ยนน้ำทุกวันนะครับ เช้าต้องเปลี่ยนน้ำใหม่ แล้วก็เทน้ำทิ้งแล้วก็เติมน้ำเข้า ตัวนี้คือน้ำแรกผมจะใส่สารตัวยาเร่งราก แล้วก็ทำให้เมล็ดพันธุ์ของอินทผลัมเราสมบูรณ์นะครับ ก็ผ่านไป 1 วันครับ 1 คืนแล้ว ประมาณ 24 ชั่วโมง เราจะมาเทน้ำแรกออกนะครับ เนี่ยเราแช่ไปแล้ว 1 วันแล้วนะครับ 1 วันแล้ว เราจะมาเปลี่ยนน้ำออกนะครับ น้ำจะสีเขียวเพราะผมคือปกติเขาใช้น้ำเปล่าก็ได้นะครับ แต่ผมอยากใช้น้ำที่มันเป็นพวกน้ำชีวภาพพวกเร่งราก แล้วก็ทำให้เมล็ดพันธุ์สมบูรณ์นะครับ เราก็ไม่ใช่เติมเลยนะครับ เราล้างก่อน ล้างให้เยื่อที่เกาะ เห็นไหมครับ เยื่อที่เกาะอยู่ เยื่อที่เกาะอยู่ เยื่อที่เกาะอยู่กับเมล็ดหลุดล่อนออกนะครับ ขยำ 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 โอเคครับผม น้ำแรกครับ เติมน้ำใส่ โอเค โอ้ย ก็มาดูน้ำที่2กันครับ หลังจาก ผ่านไป1วัน1น้ำนะครับ นี้เป็นน้ำที่2ครับ เราก็จะมาเทน้ำที่2ทิ้งกัน น้ำที่2เทน้ำที่2ทิ้ง น้ำที่2นะครับ มีเยื่อ หุ้มเมล็ด ร่อนออกเยอะเลยครับอ่ะใส่อีก โอเค น้ำที่2เสร็จแล้วครับ เราก็ทำการปิด ฝา แล้วนำไป เก็บไว้เช่นเดิม ก็วันสุดท้ายครับผมน้ำที่3แล้ว เราก็จะมาเท เอาน้ำที่3ออกนะครับ เอาน้ำที่3ออกแล้วก็ จะได้ทำการ ไป เพาะเมล็ดกัน โอเคนะครับ เดี๋ยวเทน้ำที่3เสร็จแล้วตามไปดูการ เอาเมล็ดพันธุ์ไว้เก็บ ให้ รากออกครับ โอเคครับ หลังจากน้ำที่3แล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาทำการ เอาเมล็ด อินทผลัมลงกล้าลงเพาะ คือ นี่คือกระดาษทิชชู่นะครับ ที่เราพับได้ประมาณ ตัวกล่องเก็บ เมล็ดพันธุ์เรานะครับ เราก็ใส่น้ำ ให้ ทิชชู่มีความชุ่มชื้นนะครับ โอเคทำให้ทิชชู่ชุ่มชื้น แล้วเราก็จะ นำไป เพาะเมล็ดพันธุ์อินทผลัม โอเคครับ ตอนนี้เปียกเรียบร้อยทิชชู่เรา แล้วเราก็นำ มาลงในกล่องนะครับ หลังจากที่เราลงเสร็จแล้ว คราวนี้ครับ นำเมล็ดพันธุ์อินทผลัมลงครับ สังเกตง่ายๆนะครับ เมล็ดพันธุ์อินทผลัมที่เราจะนำลง เราต้องนำด้านที่ มีร่องนะครับเนี่ยร่องเป็นร่อง เอาขึ้นครับ หงายขึ้นครับหงายขึ้นแล้วเราก็วางครับ วางครับวางครับ วางไปเลยครับ วางไปเลยนะครับวางไปเลย ด้านหงายวางวาง ใช้ความเร็วครับแล้วก็ใช้นิ้ว ปั๊บปั๊บพลิก วางให้มันขอแค่ให้มัน ตัวร่องหงายขึ้นบนฝานะครับ แล้วก็ตัวที่นูน ตัวที่เรียบด้านเรียบนะครับด้านเรียบ ด้านเรียบคือเอาลงข้างล่างนะครับ โอเคครับ โอเคครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมา ปิดฝา แล้วนำไปเก็บไว้นะครับปิดฝาแล้วนำไปเก็บไว้ในที่ที่มีร่ม ในร่มเก็บไว้ในร่มครับ และก็ไม่ให้มีแสงแดด ผมก็ส่วนมากผมก็จะวางไว้ตรงนี้เลยครับจะอยู่ใกล้ ก็อากาศถ่ายเทดีแล้วเราค่อยมาดูกัน อีกประมาณก็ สำหรับผมก็จะแอบจะดูเรื่อยๆจนกว่ารากมันจะ งอกออกมายาวเท่าไหร่แล้วจะเอามาให้ดูอีกทีนะครับ ผ่านไป8วันครับ8วันวันที่8นะครับเรามาเปิดดูครับ ออกรากกันเยอะเลยสวยงามมากครับ โอ้โหออกรากจนตะแคงหมดเลย เปลี่ยนรูปทรงกันหมดเลย ตัวนี้ยาวมากเลยครับ ยันพื้นจน ไม่เหมือนเดิมแล้ว เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาให้ดูครับเอาขึ้นมาให้ดู ดูรากครับดูราก ชัดเจนไหมครับนี่คือรากของ อินทผลัมครับ แบบเพาะเมล็ดเราจะต้องมา ทำอย่างนี้ก่อนนะครับ โอเคครับ เป็นยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ ทางช่อง เราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เป็นวิทยาทานให้กับหลายท่านที่ คิดจะ ปลูกอินทผลัมแต่งบน้อยไม่มีเนื้อเยื่อ ไม่มีเงินซื้อเนื้อเยื่อเราอาจจะลองเอาเมล็ดมาเพาะ แต่ความเสี่ยงก็3 ปีถึงจะรู้เพศ ก็ยังไงก็ลองดูครับสัก10ต้นได้สัก 4-5 ต้นก็น่าจะคุ้มครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับคลิปนี้บ๊ายบาย